ธงชาติผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกขออนุญาต แถลงแผนในส่วนการปฏิบัติซึ่ง พื้นที่ของเซ็นทรัลเวิลด์การจัดงานนี้จะประกอบไปด้วยพื้นที่ต่อเนื่อง
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดรวมถึงหัวหน้าสภเฝ้าฟังทุก ทั่วประเทศนะครับ ฝ่ายสื่อสารทดสอบระบบภาพและเสียงชัดเจนครับ ในการประชุมวันนี้ประกอบด้วยสี่วาระตามภาพฉาย มีกับสน.ปทุมวันคาบเกี่ยวกันนะครับจุดนี้เป็นจุดที่มีผู้เข้าร่วมงานมากที่สุดนะครับประเมินไว้ว่าอาจจะถึง หนึ่งแสน คนนะครับ จุดที่สามนะครับเป็นไอคอน
ถ่ายคลิปให้นะครับ
นะครับ เจ็ดกองร้อยที่หนึ่งนะครับแล้วก็กำลังของสน.พญาไทสน.ปทุมวัน
ค่ะ ค่ะ
สน.ลุมพินี แล้วก็สืบสวนทั้งนครบาลนะครับแล้วก็กองกำกับการ สวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับ
ค่ะ
อรินทราชนะครับ
แพทย์เคลื่อนที่มาเพื่อรับฟังโอวาทจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีจำนวนทั้งสิ้น สองพันสามร้อยห้าสิบ นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ขอให้น้องปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความ ปลอดภัยเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ด้วยหัวใจจริงๆนะครับเราจะเป็นข้าราชการของพระราชาดูแลบำบัดทุกข์แล้วก็บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนพี่ก็มีแต่วัตถุมงคลให้น้องๆในช่วงปีใหม่นะครับเดี๋ยวจะฝากท่านผู้การรับไว้ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็จะมอบนะคะโดย ผู้รับมอบนะคะก็เป็นท่านผู้บังคับการส่วนนะคะที่มาร่วมพิธีในส่วนของการปล่อยแถวนะคะเพื่อที่จะตอกย้ำถึงความเข้มแข็งและแข็งแรงของกำลังพลในสังกัดกองบัญชาการ